สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องกินผักเป็นยานะคะ วันนี้เราจะมาเสนอประโยชน์ของผักกาดเขียว จะเป็นยังไงนั้นฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ผักกาดเขียวหรือผักกาดเขียวปลีที่นิยมปลูกในไทยมีหลายแบบนะคะ มีทั้งแบบที่เป็นปลีขนาดใหญ่ มีกลิ่นฉุนน้อย สามารถนำมากินสดได้ และแบบที่มีขนาดเล็กสีเข้มกว่า มีกลิ่นฉุนและเผ็ดซ่า เหมาะสำหรับการนำมาทำผักกาดดอง ผักกาดเขียวทั้งสองแบบที่ปลูกในไทยมาตั้งแต่อดีต จนคุ้นตา แต่แท้จริงแล้วเป็นพืชพันธุ์ที่มีต้นกำเนิดมาจากแถบเอเชียกลาง จนแพร่หลายมายังจีน และมีการปลูกทั่วโลกในปัจจุบันนะคะ ผักกาดเขียวมีเบต้าแคโรทีนอยู่มาก เมื่อกินแล้วจะได้วิตามิน A ซึ่งช่วยบำรุงให้ดวงตามีสุขภาพดี ป้องกันโรคตาบอดกลางคืน โรคตาฟาง และต้อตาในผู้สูงอายุนะคะ นอกจากนี้ยังมีวิตามินซีที่ช่วยให้เหงือกแข็งแรง ลดอาการเลือดออกตามไรฟัน ผักกาดเขียวแล้วจะมีกลิ่นฉุนและมีรสเผ็ดร้อน ซึ่งมีสรรพคุณในการช่วยย่อยอาหาร และบำรุงธาตุลมในร่างกาย รวมถึงมีเส้นใยที่มีประโยชน์ต่อการขับถ่ายอีกด้วยนะคะ ผักกาดเขียวมีสารอาหารสูง ช่วยต้านการเกิดโรคมะเร็ง มีแคลเซียมวิตามินซี เส้นใยอาหารซึ่งสามารถป้องกันโลหิตจางได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังมีเส้นใยที่มีประโยชน์อย่างยิ่ง ต่อการทำงานของกระเพาะอาหารและลำไส้ ทำให้ระบบขับถ่ายเป็นไปอย่างปกติค่ะ นอกจากนี้ผักกาดเขียวยังช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคต่อไปนี้นะคะ โรคต้อกระจกและจอประสาทตาเสื่อม โรคความดันโลหิตสูง โรคมะเร็งบางชนิด ซึ่งเชื่อกันว่าการกินผักผลไม้ในปริมาณที่มาก จะช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งบางชนิดได้ค่ะ โรคหัวใจบางประเภท ซึ่งลดความเสี่ยงของโรคหัวใจวาย หรือเส้นเลือดในสมองแตกได้นะคะ นอกจากนี้ผักกาดเขียวยังมีแคลเซียม ซึ่งดีต่อระบบกระดูกและฟันของร่างกาย ช่วยป้องกันโรคไขข้อ ป้องกันโรคกระดูกพรุนได้ด้วยนะคะ ในผักกาดเขียวมีสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งมีคุณสมบัติป้องกันมะเร็งอย่างมีประสิทธิภาพ และความสามารถดีท็อกซ์เซลล์ เนื้อเยื่อ และอวัยวะภายในร่างกาย จึงลดการสะสมของสารอนุมูลอิสระที่ทำร้ายร่างกายนะคะ ผักกาดเขียวช่วยป้องกันหวัด และช่วยให้หวัดหายเร็วขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยให้เหงือกแข็งแรง ป้องกันเลือดออกตามไรฟัน และบำรุงผิวให้แข็งแรง ผิวสวยสดใสนะคะ นอกจากนี้เรายังนิยมนำไปปรุงเป็นเมนูแกงส้ม ผัดผัก หรือจะกินสดๆจิ้มน้ำพริกต่างๆ ก็อร่อยรสแปลกไปอีกแบบนะคะ เรียกได้ว่าเป็นผักอีกชนิดหนึ่งที่เราไม่ควรพลาดกันเลยค่ะ ในครั้งต่อไป ช่องกินผักเป็นยา จะมานำเสนอประโยชน์ของผัก หรือผลไม้ชนิดใดอีกนั้น อย่าลืมกดติดตามและชมคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ